โอเคครับมาแล้ว อ้าวลุ้นกัน คะแนนเสียงมันไม่ทันว่ะ เนี่ยเครื่องบินก็ส่งเหมือนกองคาราวานนะครับ ย้ายเมืองได้ แต่ก็ต้องดูระยะด้วยว่าบินถึงหรือเปล่า เราก็ส่องเยอะดีนะ ตรงเนี้ยมันหลายแง่งอะผมงงเนี่ยสี่แง่ง เล่นรอบหน้าก็ต้องมีศาสนาใช่ไหม ไม่แน่ใจต้องอัพเกี่ยวกับศาสนาแล้วมันถึงจะมี ก็กินนมดีกว่า โอ้ยได้แล้วครับ <laughs> ได้เป็นละ แป๊บนะทำถนนก่อน เส้นนี้แล้วกัน คือไม่ใช่ที่บ้านก็ทำเป็นรางรถไฟก็ได้ครับ ไม่ไม่เปลืองดี แต่เอา โอ้โห unhappy แล้วว่ะ ไม่ดีเลย ตกลงเป็นพันธมิตรเราแล้วใช่ไหม จะได้สร้างหลบๆให้ครับ โหรูเดียว ไม่มีตัวว่ะ ถอยกลับไปฮิวไม่ทันด้วยไกล แต่ก็ต้องถอยครับ อ่ะแกะแกะโอ้เยอะแยะเลย มีงานให้ทำเพียบเลยแถวนี้ เคลียร์พื้นที่ไป แต่ละคนโหวตให้ตัวเองครับอ๋อแอสแท็กกับซองไห่เขาช่วยกัน เกาหลีแม่ง ส้นเท้ามาก โหย เรียบร้อยแล้วครับ โลกเป็นของเราแล้วครับ เลือกได้แล้วนาทีนี้ จัดการใคร แต่อันนี้อาจจะเป็นใกล้ๆเดี๋ยวไปต่อรองว่า นายช่วยแบนซิลให้หน่อยนะ แล้ว <laughs> แต่พอรับหลังแล้วก็จะไปแบนไอ้นี่ต่อ สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ สามสิบแต้มครับ ถ้าเขาช่วยกันโหวต ผมแพ้นะ แต่ดูไว้แล้วคงไม่อะ มันไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก มั่นใจว่ามันไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก Castle บอสคาเสร็จแล้วครับ stadium ดิ ค่า happy มันหายเกลี้ยงแล้ว โอเคครับ เมืองใหม่เริ่มต้นด้วย monument ซื้อ ซื้อดินแดนก่อน สองร้อย สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสี่สิบ จบ จบการซื้อดินแดน <laughs> อย่ามายึดของกู แค่นี้มันก็ขยายเบียดมาไม่ได้แล้วครับ แต่ช่องไกลกว่านี้ต้องรอให้มันไปเอง Product ไม่มีอะไรให้สร้างเลย ท่าเรือ ท่าเรือ โอเค ท่าเรือ ต่อด้วย ตังจะหมดแล้ว Seaport บวกค้อนหนึ่งบวกทองหนึ่ง จะไม่มีช่องให้ทำ ที่เหลือก็สร้างเองแล้วกัน ทำช่องฟู้ดเพิ่มก็ดีนะครับ อ่ะ ลองแค่นี้ก่อน เอาคนเพิ่มดีไหมนะ แต่ทำทางขึ้นลงก่อน ประกาศจะตีก็ไม่ตีกันสักที ผมจะได้อยู่สบายๆ ฮ่า แต่เส้นนี้ก็เป็นถนนที่ดีนะ เดี๋ยวจะตีโค้งมาอ้อมตรงนี้ แต่ไม่ต้องทำเพิ่มเยอะก็ได้มั้ง ลบได้ก็ลบครับ ประหยัดได้ก็ประหยัด ทีแรกก็เคยเล่นนะแบบโห เพิ่มบาทเดียว เน้นความรวดเร็ว สร้างไปเลยทั่วๆ แล้วสักพัก มันจะถึงบางช่วงที่แบบทองหมดอะ เขาบอกว่าถึงตายนะ ถ้าทองหมดเนี่ย แล้วบางทีมันแก้ไม่ทันแล้วด้วย เนี่ย มันแบบข้ามฝั่งเนี่ยมันแหลก เอาละฝั่งไหนก่อนนะ ฝั่งเราแล้วกัน มีช่องอะไรให้ทำหรือเปล่า ช่องนี้ ทำถนนธรรมดา ทำแกะ อืม แก้อีกฝั่ง ทำถนน โอ้ย แม่งตามมาอัดว่ะ ข้ามไป กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า ตีเองทำไมอ่ะ เวรแท้ <laughs> มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว โอ้ ไม่ถูกกันเฉยเลย แย่แย่ อาร์เซนอล เสร็จแล้ว มีอะไรบวก happy ไหม อ๋อ เมืองหลวงครับ ผมต้องคุ้มครองเมืองหลวง ยี่สิบ ล็อกก่อนดีกว่า นี่ได้ต้องยี่สิบสองนะ ที่เหลือสิบแปดพอแล้วกัน พอสคาร์ดเสร็จแล้ว stadium ครับ สิบแปดล็อกแล้ว museum เริ่มเจอแล้วครับ อ่ะผม happy บ้าง ไม่ได้สร้างเลยไง Stadium นี่ไกลไปป่ะ การพัฒนาไว้ก่อนครับ เอาตังก่อน Stock Exchange ครับ นี่เน้นประชากรขึ้นก็ สู้มันสร้างได้ง่ายแล้วแต่ประเทศล่ะ Opera House เมืองนี้เน้นขยายไปก่อนได้ครับ สิบสี่ turn ก็ Factory ก่อนดีกว่า พวกนี้มันเทคนิคของใครของมันนะครับ ไม่ชัวร์ ยกพลขึ้นตรงนี้ทำไม เดี๋ยวจะยืนบังครับ ยืนบังให้มันหน่อย จะได้เมืองไม่แตก อ๋อแสดงว่ามันลบกันเองใช่ไหมเนี่ย ที่ยึดคนไปยึดกันไปยึดกันมา เอ้ยบาบาเลียนด้วยนี่วะ มันไม่พอใจที่เรามาตั้งเมืองตรงนี้ครับ โอ้ยหายก็ต้องหลายช่อง แหมไม่ถึงขนาดวางแปะข้างๆกันซะหน่อย เรื่องมากจริง คิดถูกแล้วล่ะกูจะมายึดเมืองแล้วแหละ นายคิดถูกแล้วนาย เนี่ยข้ามฝั่งมันกระตุกกระตุกเนี่ย อ๋ออันนี้สายตามันกว้างไกลกว่า โอ้ยเล่นกันถึงตายเลยเหรอ ฮิวทันไหมวะ เลือดเหลือสาม เข้าบ้านกันไป ไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีช่องขยายแล้วเหรอ ช้าจังวะ สองเทิร์นข้างบน ไป บอกแต่ production ว่ะ เดินทำถนนไป ไม่น่าจะแตกหรอกครับ โอเค จะชอบอันนี้นะครับ ideology เนี่ยรู้สึกจะคุ้มดี บวก happy อีกไหม Natural Wonder โอ้ ขโมยเทคโนโลยีได้เร็วขึ้น ขโมยได้ทีละสองอย่าง ไม่เห็นขโมยได้ไง เออเนี่ยโกซื้อ building ถูกลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดีครับ ที่จริงก็ช้าไปแล้ว ใช้ไปเยอะแล้ว เจอว่ะ อันนี้อยากให้อะไร เทคโนโลยีสูงๆ ส่วนนี้ล่ะ โซฟีอยากได้ trade route ล่ะ โอ้ คนละชาติเลย จะ trade route ก็ยังไงวะ แค่สี่พอเสร็จแล้ว ว่าโคลอสเซียมปะ โปรแคปปี้กระจุยกระจายแล้วทีนี้ บางทีเราก็เน้นทำถนนเกินไป แต่อย่างว่าครับอยากผูกสัมพันธ์ก็ต้องอย่างนี้แหละ แต่จะโตยากนะในเมืองนี้ ก็ไม่แน่นี่ ในเมืองมันก็ผลิตดีครับ ค่านู่นค่านี่มันเยอะดี แต่รอบข้างดิ ฟู้ดมันยังน้อยอยู่ รอหลายเทิร์นเลย ได้ช่องเนี่ยน่าจะรอด มันมีอันที่เริ่มต้นมาโอ้โห ถ้าประชากรสามคนนี่ตายเลย ไม่มีอาหารเลี้ยงครับ ไม่เหมาะเลย มันฟู้ดเดียวครับใกล้ๆเนี่ย นี่เขาทีมกันนะครับ ก็ทำให้มันรอดนี่แหละ ดูดิ มีอะไรให้เลือกไหม อ๋อ แกดินแดนอยู่นี่ อืม อ่ะ ช่องไหนขยายวะ อ๋อ อีกสองเทิร์น ป่ะ ยืนรอป่ะ ข้ามฝั่งมันกระตุกครับ น่าเบื่อจัง มันมีแต้มให้คนเปิดดินแดนได้กว้างไกลด้วยนะครับ อืม จบไหม โอเค พอได้ครับ ตั้งรับต่อไป เสียเวลาต้องซ่อมหน่อยเด้ โอ้ย แม่งช่วยกันใหญ่เลยวะ มายุ่งอะไรวะ อพอลโลโปรแกรมเสร็จแล้วครับ มีอะไรสร้างอีก ทำอะไรต่อ อพอลโลโปรแกรมเสร็จแล้ว เพนตากอนไม่ได้ประโยชน์อะไร อ่านก่อนครับ เราชนะจะชนะด้วยการ ปล่อยกระสวยโอกาส เราจะไปดวงจันทร์ ไม่มีอะไรเพิ่ม ไม่มีอะไรเพิ่ม ทีแรกก็คิดว่าสร้างได้ที่เมืองหลวงเท่านั้น อะไรอย่างเงี้ย Hotel Caravanserai Fighter Bomber Tank Mobile SAM Machine Gun Infantry อ่ะ Rocket Artillery ป่ะ Stadium เออ Happy เริ่มเยอะละ Police Station Airport กันสปาย ที่จริงไม่ต้องสร้างก็ได้ <laughs> บ้าไปเอง ผมเพิ่ม Defense ดีกว่า สำคัญนะครับ ยุคหลังๆมันดีๆหน่อยมัน ตูมเดียวจบนะ เซียมเสร็จแล้วครับ โคลอสเซียม circus เสร็จแล้ว โคลอสเซียม
I am become death.
มาแล้วครับ นิวเคลียร์ฟิวชั่นครับ ฟิชชั่น คือจะมีปืนกันเครื่องบินใช่ไหม ต่อสู้อากาศยานอะไรนี่แหละ แล้วก็ แล้วก็มักเอา ไอ้พวกนี้ไปแอบๆใกล้ๆ เพื่อจะได้ช่วยปกป้อง แต่บางทีถ้าเขาเห็นเป้าเขาก็ยิงตุ้มเลย ทั้งฝูง จะเลือกได้จะเลือกไม่ทำนะครับ อันตราย อย่างที่ว่าคือทำความสะอาดยาก คือถ้าเราทำแล้วทิ้งอะ ทำไปเลย แต่ถ้าคิดว่าจะต้องมาซ่อมอะไรพวกนี้ด้วยก็อย่าทำ โอ้เฟส ผมเยอะจัง เอาเพิ่มดีกว่า พุชชาร์จ ซื้ออะไรได้ โอ้เกตเอเจเนต้องหกพันนะ เกตเมอร์ชานปะ ไม่อยากได้ อยากเน้นสร้างครับ เคร เร็วโลดเลยวะ ธรรมดาก็ได้มั้ง ไม่ค่อยวอรี่เท่าไหร่ อ๋อสองให้ทั่ว ข้ามฝั่งกระตุก เนี่ยไม่ค่อยอยากแวะเข้าไปลึกๆเลย แต่บางทีก็มีของดีไง ก็ เซ็งอยู่เหมือนกัน ขาดแล้วหมดแล้วครับ
안녕하시오. 들어보겠소.
โอ้โห แม่งคนละชั้นเลยว่ะ สู้กันไม่ได้เลย
ምን ትፈልጋለህ?
ไม่มีให้ช่วยโหวตอะไรเลยเหรอ
አንተ ተናገርከው።
ไม่มีว่ะ เนี่ยก็ ไปในแนวทางเดียวกันไง ยี่สิบแปดแต้มแบนเคสตัสต่อครับ ปลดแบนอันนี้ฝันไปเหอะ ใส่ไปเลยครับ คนโรคจิตอะ คือมันต้องเลือกเป็น yes ทั้งหมดครับถึงจะชนะผม ส่วนใหญ่มันจะแบ่งโหวตสองอันไง ส่วนซิลนี่ก็แล้วแต่ ปลดแบนผมก็ได้แค่สี่ เรื่องเร็วๆถนัดนัก ไปดูครับวิทยาศาสตร์ทางไหนละ ชิ้นส่วนต้องสร้างยังไงผมไม่เคยทำ Hubble Space เอส เอส Cockpit เออเรื่องหลังมียุคหุ่นยนต์ด้วย เอส เอส Strategic Chamber XCOM ด้วยเว้ย Squad อ๋อเนี่ยมันบอกด้วยอันไหนได้ Science Victory เอส เอส Booster เอส เอส Cockpit อันไหนบ้างวะ นี่หรือเปล่า เอส เอส Static Chamber เอส เอส Engine โอ้โหแม่ง ชนะสายวิทย์ก็ไม่ใช่ง่ายครับ Nuclear Missile Guided Missile ครับ ยิงเปิดพื้นที่ดูก่อนได้ อันนี้ครับเปิดแมปเลยแล้วกัน เคลียร์โลกดีกว่า โคลอสเซียมเสร็จแล้วครับ โอ้ไม่ใช่ง่ายว่ะ ต้องสร้างอะไรอีกเยอะเลย โอ้เมืองนี้แบบการผลิตก็เยอะเว้ย สวนสัตว์ไม่กี่ turn เสร็จ <laughs> ทีมงานจากเกาหลีครับ ไม่ได้อยากได้เลย ไม่นั่งแก้เลยนะเสียเวลา ยอมจ่ายแต่ก็ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง พวกนี้ก็กลัวมันเข้ามาทุบนี่แหละ อะไรอ่ะ มันเริ่มโกรธเราเฉยเลย ก็ใกล้บอสแล้วครับ จ่อกันขนาดนี้ มันจะอะไรแล้ววะ เปล่ามันจะทำอะไรเราได้ปะ <laughs> เน้นแต่ food นะ ก็จริงแล้วก็ทำได้นะครับ ก็ทำงานเลี้ยงฟาร์มไปแล้วก็ส่งเข้าเมืองหลัก อารมณ์ประมาณกรุงเทพอะทำฟาร์มรอบๆทำนาข้าวอะไรเนี่ย แล้วก็ส่งทหารเข้าเมือง แบนคริสตัส ไม่ผ่านครับ อยู่แล้ว ยี่สิบแปด เสียง โหวตโนกันเป็นแถวเลย แบนเลสก็ไม่ผ่านกันครับ เอธิโอเปียแม่งก็เล่นเราเหมือนกัน พอกันแต่ละคน อืม เนี่ยข้ามฝั่งมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะบั๊กครับ ไม่ชอบเลย ไปทำถนนครับ เข้านี้ก่อนแล้วกันนะ มาอีกแล้ววะเฮ้ย สู้กันไม่ได้เลยหรือไงวะ เซ็ง ฆ่าไม่ตายว่ะ สี่เทิร์นเท่ากันครับ ทำทำไปเถอะ เลิกตีกันแล้วมั้ง
안녕하시오.
<laughs> การสืบข่าวนี่สำคัญนะครับ สำหรับทุกเรื่อง Hydro Plant กันครับ คอนเยอะกว่า แต่นี้ได้คอนสี่นะ แต่นี้ได้คอนเยอะกว่านะ Production บวกสิบด้วย โรงงานก่อน พื้นที่มันกว้างครับ อันนี้ Hydro Plant ไม่ work เพิ่มประชากรไว้ หน้าตั้งเหมือนกันนะ แปะตรงนี้ครับ ก็เป็นเมืองกลางๆได้ อ๋อ ใกล้ได้เป็น World Leader แล้วครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซื้อเสียงเอา ซื้อเสียงจากพวก City State นะครับ ดูแย่ไหม <laughs> แต่ก็ต้องมีเงินนะครับ หลายพันละดูท่าทาง สิบอิโรเนียมเลยเว้ย เกาหลีแม่งก็จะโบดให้กูไหมวะ <laughs> ถ้าเกาหลีไม่เปลี่ยนแนวก็พอได้ละ โอเวอร์เซลของ World Congress ทั้งหมดของเราพ่ายแพ้ครับ โหวตดักกันเองไง อ่ะ ตัดคลิปกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ